สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แวะมาเยี่ยม มะที่หัวหินหมู่ที่หนึ่งตำบลละงูครับ ตอนเช้าก็เดินมาเล่นตามชายหาด ตรงนี้เป็นต้นสน นะครับ ก็ชายหาดสวยงามมากวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน น้ำกำลังจะลงไปเรื่อยๆ ครับตอนนี้ใกล้ๆเจ็ดโมงเช้า น้ำกำลังเราจะเห็นผืนทรายที่โผล่ ออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ได้ยินเสียงเรือ ส่วนหนึ่งกำลังจะออกไปหาปลา ส่วนหนึ่งก็กำลังกลับ เข้า เข้าฝั่งนะครับ บริเวณตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เป็นที่สำหรับจอดเรือ หลังจากต้นสนเนี่ยเป็นที่จอดเรือของ ชาวประมงขนาดเล็กนะครับ เนี่ยเป็นทางเข้ามาอย่างนี้ ที่เห็นไปไกลๆนั้นก็คือลังกาเกาะลังกาวีนะครับ ที่เห็นเป็นสีน้ำเงิน เลยออกไป ข้างหน้าผมนี่เป็นเกาะ เอ่อเป็นซ้อนกันอยู่สองเกาะนะครับถ้าดูเผินๆจะดูไม่เห็นว่าเป็นเกาะเดียวกันจริงๆแบ่งครึ่งเป็นสองเกาะเกาะที่เห็นใกล้ ใกล้ผมนี่ก็เป็นเกาะรังนกซึ่งอยู่ในเขตสัมปทาน รังนกนะครับรังนกนางเอ็น แล้วก็ซ้อนทับกันอยู่อีกเกาะเราเรียกว่าเกาะลีดีอยู่ในเขตหมู่เกาะ อุทยานหมู่เกาะเบตรานะครับซึ่งครอบคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสตูลและจังหวัด ตรังบางส่วนด้วยนะครับ ตรงภาพที่เห็นตรงนี้เป็นเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเรียกเขาใหญ่ เขาใหญ่นี่ อยู่ในพื้นที่เขตอุทยานธรณีโลกทั้งหมดครับตรงนี้ ที่เขาไปไปเที่ยวกันไอ้ตรงนี้เป็น พื้นที่ของที่ทำการของอุทยานหมู่เกาะเบตรานะครับเกาะข้างหน้านี้ ตรงนี้ที่เราเห็นไปไกลก็คือพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลละงูนะครับ อำเภอละงูจังหวัดสตูล และที่ไกลๆออกไปนิดนึงให้เห็นตรงนี้ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ถูก โครงการถม เพื่อกันกัดเซาะชายฝั่งของอบต.ซึ่งใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ถมแล้วก็สร้างกำแพงขึ้นมานะครับบริเวณนี้ แต่ว่ามันก็ส่งผลมาถึงบริเวณที่ขาวๆนี่ครับค่อยๆหายไปแล้วก็พื้นที่ก็พังทลายไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อไปถมที่ตรงนั้นก็จะทำให้น้ำ กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางทำให้พลังของกระแสน้ำก็จะมากัดเซาะอีกฝั่งหนึ่งอย่างรุนแรง บริเวณตรงนี้เป็นที่ทำการของชุมชนเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนด้วยครับแต่ตอนนี้ เหลือแต่ซากสลักหักพัง สำนักงานร้าวแล้วก็พังหมดเลย ครับอันนี้คือหาดทรายที่เหลืออยู่ ที่ยังไม่ถูกก้อนหินถมนะครับซึ่งเป็นหาดทรายที่สวยงามมากและใสสะอาดครับบริเวณนี้ นะครับ เหลืออยู่ไม่มากแล้ว เอ่อ เมื่อสิบ สิบ ยี่สิบกว่าปีก่อน ตรงนี้จะเป็นหาดทรายที่ยาวมากนะครับ เอ่อ ชาวบ้านก็จะมา แค่หาหอยเสียบกันในช่วงเช้าๆมืด นะครับ แล้วกลางคืน คืนเดือนหายก็จะมี เอ่อ คนเอาไฟฉายหรือตะเกียง ที่ใช้หาปลากลางคืนนะครับ มาเพื่อมาจับ เอ่อ จับแมงดา ที่มาผสมพันธุ์กันอยู่บริเวณชาย ชายหาดแห่งเนี้ยครับ นี่ยาวมาก นี่ถูกถมหมดเลยนะครับ ถูกถมกลายเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ เอ่อ ซึ่งเป็นความพยายามเอาชนะธรรมชาติภายใต้โครงการของท้องถิ่นอีกอันหนึ่ง แต่พอถึงที่สุดแล้วหลายๆที่ไม่ว่าที่หาดเช่าไหมที่จังหวัดตรังก็ตามหรือที่อื่นๆก็ตาม มันเหมือนเอาก้อนหินถมทะเล แต่มันก่อ ให้เกิดการพังทลายการกัดเซาะและชายหาดก็ได้หายไป ชายหาดที่สวยงาม ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเด็กๆที่จะมาเล่นเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยหายไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่า บทเรียนเหล่านี้จะทำให้เกิดการเรียนรู้แก่ผู้ที่รับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน ครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับไกลออกไปตัดออกไปจากเกาะลีดีตรงนี้นะครับ ที่เขียวๆที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็เป็นเกาะพื้นที่ของเกาะตะรุเตา อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ เอ่อ เกาะตะรุเตา ซึ่งมีชื่อเสียงค่อนข้างดังมากในระดับประเทศระดับโลกนะครับ เอ่อ เป็นพื้นที่ที่เคยกักขังนักโทษ เอ่อ ในสมัยหนึ่งนะครับ เป็นตำนาน แห่งความปวดร้าวและตำนาน แห่งความหดหู่ในหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นอดีตที่ผ่านมา ครับ น้ำกำลังจะลง ที่ขาวๆตรงนี้ก็เป็น ข้างหน้านะครับ เขาเรียกว่าสันหลังมังกร เป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมา ในช่วงหลัง เพื่อให้มีสีสันในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนจริงๆแล้วก็ชาวบ้านก็จะเรียกว่าหอ หอก็คือเป็นเหมือน กระแสลมเนี่ยก็จะพัดทรายออกมากอง ในที่เดียวกัน จนกลายเป็น เอ่อ เหมือนกับเขื่อนทรายขนาดใหญ่น้อยใหญ่ก็แล้วแต่มากน้อยนะครับ ซึ่งสามารถเดินไปได้ เอ่อ เดี๋ยวนี้สันหลังมังกรก็มีทุกหมู่บ้านที่ติดชายทะเลนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นลูกทะเลก็จะตื่นเต้นกับคำว่าสันหลังมังกรก็จะมาดูกัน ครับ ทะเลกำลังจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ อืม เด็กๆเริ่มเดินมาเที่ยวกันแล้วครับตอนเช้าๆเป็นสวรรค์ของพวกเขา เพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจที่มีความมีอำนาจมีรับผิดชอบโครงการขนาดใหญ่ ถ้าเข้าใจตรงนี้ก็จะไม่ทำลายชายหาดนี้ไปนะครับ ก็จะทำให้ พื้นมีเด็กๆมีพื้นที่ ที่จะเล่น แต่พอพอเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งไม่สามารถยกได้สี่ห้าคนเนี่ย สวรรค์ตรงนั้นก็กลายเป็นนรก ไม่สามารถที่จะเสริมพลังให้กับเด็กๆได้อีกต่อไป ครับ ครับ สวัสดีครับ